สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการอาเซียนนิวค่ะ กับพี่เหน่งค่ะ
พี่นุชค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้เรามีเรื่องใหญ่อีกเหมือนเคยนะคะ ใหญ่มากๆทีเดียวเรื่องนี้ คือเรื่องหนี้สินของสหรัฐพี่นุชเห็นเขาบอกว่าหนี้สินของสหรัฐเนี่ยมหาศาลมาก
ใช่
และอาจจะ
อืม
ไม่มีโอกาสได้ใช้หนี้คืนประเทศเจ้าหนี้ด้วย แล้วถ้าสหรัฐไม่ใช้หนี้และไปใช้มาตรการอื่นๆแทนเพื่อหาเงิน มันจะเกิดอะไรขึ้นกับภูมิภาคของเราคะพี่นุช
ค่ะ แน่นอนค่ะ มันต้องมีคอนฟ lict อะไรเล็กๆ น้อยๆ แน่ อย่างไรก็ตามค่ะมาดูข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนนะคะ สำนักข่าว CNBC ค่ะ รายงานว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีหนี้สูงถึง 36.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ จริงๆ แล้วไปคิดเป็นเงินไทยก็สูงมากค่ะ 1,200 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
นับไม่ถ้วนเลยนะคะพี่นุช
อย่างไรก็ ใช่ค่ะ <laughs> ไม่รู้จะนับยังไงเลย อย่างไรก็ตามนะคะ Bridgewater นะคะ บริษัทด้านการลงทุน hedge fund นะคะ ระดับโลกเลยนะคะ บริษัทนี้ให้ความคิดเห็นถึงการจัดโครงสร้างหนี้ของสหรัฐว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะ ไปจนถึงการที่จะใช้หนี้เนี่ย มันเป็นไปได้ถึงจนกระทั่งว่ามีการกดดันให้ประเทศอื่นเนี่ยมาซื้อบอนด์นะคะ ก็คือซื้อพันธบัตรของตัวเองเนี่ยค่ะ แล้วก็มีหรืออาจจะเป็นไปได้ถึงว่ามีการหยุดจ่ายหนี้ให้กับเจ้าหนี้บางรายด้วยนะพี่เน่ง
อืม
สำหรับในเรื่องการจัดการปัญหาหนี้สินของสหรัฐเนี่ย นอกจากที่จะเป็นเรื่องของบอนด์แล้วก็เรื่องการดีลกับเจ้าหนี้เนี่ยก็ยังมีการตัดลดงบประมาณในประเทศนะคะ แล้วก็มีการดำเนินมาตรการกำแพงภาษีเพื่อปกป้องตลาดของสหรัฐด้วย แต่การดำเนินนโยบายของสหรัฐเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของกำแพงภาษีเนี่ยก็จะทำให้ประเทศเหล่านั้นเนี่ยเริ่มมีมาตรการตอบโต้แล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็เรดาริโอเนี่ยค่ะผู้ก่อตั้ง
อืม
Bridgewater เนี่ยก็ให้ความเห็นว่ากำแพงภาษีที่สหรัฐสร้างขึ้นเนี่ยจะนำสู่การเผชิญหน้าระหว่างประเทศต่างๆด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้ามีการเผชิญหน้าแล้ว แล้วพื้นที่ไหนในโลกเนี่ยยังจะพอปลอดภัยที่ทำให้เกิดการลงทุนได้อีกค่ะพี่เหน่ง
อือหือ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆตอนนี้สหรัฐอเมริกาเกือบถังแตกหรือถังแตกไปแล้วแต่ยังรักษาภาพอยู่ไม่รู้นะเหมือนมหาเศรษฐีที่กินหรูอยู่สบายอ่ะแต่เบื้องหลังมีแต่หนี้อ่ะ
ตอบไม่ได้เลย อืม อ
เหมือนกันเลยแบบนั้นอ่ะตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะตอนนี้เขาถึงบอกว่ามันอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนแปลงโลกก็เพราะก้อนหนี้ก้อนมหาศาลนี้แหละถ้าเขาไม่ใช้หนี้ขึ้นมาใครจะกล้าทวงพี่ถามหน่อย
ืม ไม่รู้เลยค่ะ
ใครจะกล้าทวงสหรัฐทวงหนี้ถ้าไม่ทวงต้องไปคุยกันหลังบ้านใช่ไหมว่าจะจัดการหนี้กันยังไงซึ่งเขาก็ไม่บอกหรอกไอ้เงื่อนไขที่เขาจะแบบจ่ายแทนหนี้เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันจะมีรับลมคมในอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ห้ามกระพริบตาแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะไอ้หน่วยงานคุณ
อืม อืม
เรดาริโอของ Bridgewater เนี่ยเขาไปเสวนาที่สิงคโปร์เขาก็ต้องชมเชยสิงคโปร์อ่ะพี่นุชว่าสิงคโปร์เนี่ยมีดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ความจริงสิงคโปร์ก็เป็นนายหน้านะประเทศนายหน้าแล้วก็เป็นประเทศซื้อมาขายไปแล้วก็โอเคมีความรู้ความสามารถเก่งนะในการที่จะบริหารจัดการธุรกิจเข้ากันได้ดีกับสหรัฐด้วยเพราะว่าแนวทางธุรกิจประเทศเขามันเป็นแบบสหรัฐแบบตะวันตกนะคะแต่นี้เขาบอกว่าในวิกฤตนี้ย่อมมีโอกาสอยากจะบอกสำหรับอาเซียนไม่มันไม่ใช่อาเซียนทั้งหมดแต่ว่ามันสำหรับสิงคโปร์นะคะ
ค่ะ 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 อือฮึ
ตอนนี้เขาบอกว่าความคิดเห็นของนักลงทุนระดับโลกเนี่ยอย่างดาริโอเนี่ยเขาบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยจุดที่ได้รับผลจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะก็มีหลายประเทศที่จะได้รับผลกระทบเพราะว่ามันเป็นสงครามการค้าเพราะว่าเขาอยากได้ตังค์ต้องรีดภาษีมาเยอะๆใช่ไหมจะไปใช้เพื่ออะไรก็แล้วแต่เถอะแต่ในบางจุดนะก็รอดพ้นจากภาวะนี้นะคะประเทศที่วางตัวเป็นกลางอย่างสิงคโปร์เนี่ยก็จะได้รับประโยชน์เต็มที่แหละเพราะว่าเขามีศักยภาพหลายอย่างนะคะมีสามารถที่จะทำกำไรจากหลายรูปแบบนะคะจากกระแสเงินที่ไหลเข้าไหลออกทั้งเงินเทาเงินขาวเงินดำอันนี้บอกไม่ได้เพราะว่าสิงคโปร์มีกฎหมายที่แข็งแกร่งมากพี่นุชจะไม่เปิดเผยผู้ที่เอาเงินเข้าไปฝากในสิงคโปร์แต่นี้เขาบอกว่าเราต้องมามองว่านโยบายอะไรที่ทำให้สิงคโปร์เขาแข็งแกร่งใช่ไหมพี่นุชนี่เขาบอกว่าเป็นเพราะท่าทีของสิงคโปร์ไงเขาบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยย้ำมาตลอดนะคะบอกว่าเขาอะมีการวางจุดยืนที่เป็นกลางนะคะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถคุยได้กับทุกฝ่ายนะคะโดยเมื่อไม่นานมานี้ค่ะคุณวิเวียนบาลาคริชนันนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศของสิงคโปร์เนี่ยเขาได้แถลงต่อสภานะคะถึงเรื่องงบประมาณประจำปีนะคะโดยเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่3มีนาคมนะคะเขาเปิดเผยถึงนโยบายต่างประเทศของสิงคโปร์ที่จะรับมือกับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะโดยที่เคยมีมหาอำนาจเดียวนะคะคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นโลกหลายขั้วนี่โอ้โหอันนี้ถ้าเผื่อว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
รัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์พูดแบบนี้ต้องเชื่อเขานะเพราะเขาพูดทีไรมันเป็นจริงทุกทีแสดงว่ามันใกล้เปลี่ยนเป็นโลกหลายขั้วแล้วนะคะพี่นุชเขาบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังโดยเฉพาะอาเซียนใช่ไหมพี่นุช
ค่ะ ใช่ค่ะ ในการอภิปรายครั้งนั้นนะคะ สิงคโปร์ก็มีการเปิดเผยถึงนโยบายการต่างประเทศนะคะ ที่จะสิงคโปร์เองเนี่ยเพื่อรับมือกับในเรื่องนี้เนี่ยต้องทำให้ประเทศแข็งแกร่งขึ้นต้องปกป้องอธิปไตยของตัวเองได้นะคะ รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับมิตรประเทศไว้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการสร้างพื้นที่ทางการเมืองและเศรษฐกิจของตัวเองให้ได้ด้วย แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือสิงคโปร์พูดว่าตัวเองจะต้องเป็นประเทศที่สร้างประโยชน์นะคะ แต่จะไม่ให้ใครมาใช้ประโยชน์นะคะ
อืม
แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงการเป็นตัวเบี้ยของมหาอำนาจด้วยนะคะ อย่างไรก็ดีค่ะ สิงคโปร์เนี่ยเขามีแต้มต่อที่ดีค่ะพี่เน่ง เพราะว่าเขามีเศรษฐกิจที่ดี มีทุนสำรองที่ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สามารถปกป้องตัวเองได้นะคะ ก็คือว่ามีกองทัพของตัวเองแหละ ไม่ต้องให้ใครมาช่วยปกป้องให้นะคะ แล้วก็สิงคโปร์บอกว่าตัวเขาเองมีความสามัคคีในชาตินะคะ อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องที่น่าจับตามองอีกเรื่องหนึ่งก็คือความสามารถในการรักษาความสัมพันธ์กับชาติมหาอำนาจอย่างจีนและก็สหรัฐของสิงคโปร์เองเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าสหรัฐเองเนี่ยเป็นได้ชื่อว่าเป็นนักลงทุนที่ลงทุนแบบขนาดใหญ่มีจำนวนมากที่สุดในสิงคโปร์เลยแล้วก็ลงทุนในอันดับหนึ่งในธุรกิจบริการด้วยนะคะ
อืม อืม
สหรัฐนะคะก็ยังเป็นพันธมิตรหลักด้านความมั่นคงเพียงหนึ่งเดียวของสิงคโปร์ด้วยนะคะ
อืม
ในขณะที่จีนเนี่ย สิงคโปร์ก็ดีลกับจีนด้วยนะคะก็ดีลกันไปด้วยดีด้วยหลายครั้งที่เราเห็น นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์นะคะไปเยือนจีนด้วยเหมือนกันนะคะจีนเป็นคู่ค้าหลัก ในด้านของสินค้าของสิงคโปร์นะคะโดยชาวสิงคโปร์เนี่ยก็เข้าไปลงทุนในจีนเป็นจำนวนมากเลยโดยนักลงทุนจากสิงคโปร์เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของจีนเลยค่ะ สำหรับสหรัฐและจีนนะคะเป็น2ประเทศชั้นนำด้านเทคโนโลยี AI ชีวภาพพลังงานสะอาดนะคะโดยสิงคโปร์เนี่ยเขามีการวางเป้าหมายว่าเขาจะต้องร่วมงานกับ2ชาตินี้แหละเพื่อประโยชน์อันพึงมีของทุกฝ่ายและรวมถึงของสิงคโปร์ด้วยค่ะพี่เน่ง
อื้อฮือแน่นอนที่สุดเพราะว่าประชากร5ล้านกับพื้นที่จำกัดอย่างนั้นต้องบริหารจัดการให้ดีเยี่ยมเลยนะแล้วก็พูดยากอ่ะสิงคโปร์เป็นคนรวยอ่ะเป็นประเทศร่ำรวยของโลกอ่ะเขาสามารถเจรจาต่อรองได้ดีกว่าประเทศอื่นแน่นอนในอาเซียนและอีกอย่างหนึ่งแถมอีกอย่างนะแล้วเป็นประเทศที่แบบคนเรียนหนังสือเก่งอ่ะ
อืม อืม อ๋อใช่
5ล้านเก่งหมดทั้งประเทศเลยมั้งแบบเรียนเลขก็เก่งเพราะเป็นคนจีนเนาะเรียนอะไรก็ประสบความสำเร็จแบบว่าเขามีแล้วกฎหมายแรงเด็กไม่เรียนก็มีมาตรการจัดการถึงบ้านอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรียนกันดีหมดทุกคนทำงานดีนะหาเงินได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีเสียงที่แข็งแรงในเวทีระหว่างประเทศโดยเฉพาะเวทีการค้าการลงทุนและก็เศรษฐกิจนะคะ
อืม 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 อ่า อืม อืม
แล้วก็เขาบอกว่าความสม่ำเสมอคงเส้นคงวา
ค่ะ
โปร่งใสอันนี้เป็นข้อดียอมรับนะ
อืม ค่ะ
ทำให้สิงคโปร์เนี่ยสามารถทำงานกับทั้งสองประเทศได้ด้วยดีตลอดมานะคะแล้วก็ทำให้ทั้งจีนและก็สหรัฐเนี่ยมั่นใจว่าท่าทีของสิงคโปร์นะไม่ได้เกิดจากความโน้มเอียงไปยังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเพื่อประโยชน์ของฝั่งตรงข้ามแต่เพื่อประโยชน์ของสิงคโปร์แต่อันนี้พี่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ
อ่า
พี่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่พี่ว่ามันก็ต้องมีโน้มเอียงกันบ้างแหละยุทธศาสตร์ของเรื่องการทูตการความมั่นคงอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะ
อืม อืม
นอกจากนี้สิงคโปร์ยังรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้จริงหรือเปล่าต้องไปถามมาเลเซีย <laughs> ขยายเครือข่าย ต้องไปถามมาเลเซียนะแล้วก็ยังขยายเครือข่ายพันธมิตรนะให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะโดยตอนนี้นะมี FTA 27 ฉบับโอ้แน่นอนเพราะว่าเขาเป็นนายหน้าเขาเป็นประเทศ
อืม ค่ะ
ซื้อมาขายไปเพราะฉะนั้นเขาต้องมีตรงนี้นะมันเป็นอาวุธของเขานะคะซึ่งครอบคลุม90%ของการค้าของสิงคโปร์นะคะประเทศเหล่านั้นก็ได้แก่อินเดียญี่ปุ่นตะวันออกกลางแอฟริกายุโรปอเมริกาละตินออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็ในหมู่เกาะแปซิฟิกแล้วก็อาเซียนด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนรัสเซียสิงคโปร์เขาก็คุยด้วยนะถึงแม้ว่าจะมีมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าสิงคโปร์ก็ยังไม่ได้ยกเลิกความร่วมมือนะคะกับกลุ่มประเทศกลุ่มเศรษฐกิจยูเรเซียซึ่งมีรัสเซียเป็นผู้นำนะคะเป็นสมาชิกจุดแข็งต่างๆนานาทางด้านเศรษฐกิจของสิงคโปร์เนี่ยเขาบอกมันเป็นข้อดีในการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับทุกฝ่าย
อืมใช่ อืม
ถ้าประเทศไทยเป็นสิงคโปร์เราก็จะทำได้เหมือนกัน ขนาดเรามีคนตั้งเกือบ70 ล้านเรายังทำได้เลย
ค่ะ ในส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ถึงแม้ว่าสิงคโปร์จะมีความเป็นกลางนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นที่ปลอดภัยในการเข้าไปลงทุนนะคะ หากเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ แต่ว่าในขณะนี้นะคะ ในเรื่องของความขัดแย้งทางเศรษฐกิจที่ว่าหนักแล้ว แต่ที่หนักกว่าน่าจะเป็นความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ สิงคโปร์เขามีการวิเคราะห์ว่าความขัดแย้งในทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยจะเกิดจากความเปลี่ยนแปลงของบริบทการเมืองโลกนะคะ อย่างที่พี่เหน่งว่าไปคือเกิดจากการเปลี่ยนขั้วอำนาจนะคะ จากที่เคยมีขั้วเดียวเป็นหลายขั้วอำนาจนะคะ โดยสิงคโปร์เนี่ยเน้นว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อันตราย โดยในพื้นที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก็เคยเป็นสมรภูมิของสงครามตัวแทนมาแล้วด้วยในช่วงสงครามเย็นพี่เหน่ง
อืม
ดังนั้นเนี่ยอาเซียนซึ่งรวมถึงสิงคโปร์เนี่ยก็มีความกังวลค่ะ ว่าความขัดแย้งในทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยที่ขยายวงกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็มีการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจที่เข้มข้นขึ้นเนี่ย แน่นอนว่ามีความกังวลถึงเรื่องว่าเอ๊ะในพื้นที่อาเซียนเนี่ยจะกลายเป็นพื้นที่ของสมรภูมิสงครามตัวแทนอีกหรือเปล่านะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ การรวมตัวของอาเซียนในเวลานี้เนี่ยจึงมีความสำคัญนะคะ และสิงคโปร์มองว่ามีน้ำหนักมากพอในการต่อรอง และสามารถหลีกเลี่ยงการเป็นสมรภูมิของสงครามตัวแทนได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องมีการแสดงเจตจำนงว่าตัวอาเซียนเองเนี่ยเป็นสถานที่ปลอดภัย ซึ่งจะช่วยรักษาผลประโยชน์ให้แก่ขั้วอำนาจที่ปรารถนาจะเข้ามามีส่วนร่วมในความสำเร็จของอาเซียนนะคะ
อืม
ค่ะพี่เน่ง
คือเรื่องนี้นะพี่ว่าสิงคโปร์เขาเตือนเนี่ยก็โอเคก็ถูกต้องแต่ว่าสิงคโปร์เตือนจากประเทศที่นิดนิดเดียวนะในสิ่งที่เขาเตือนเนี่ยเขาทำไม่ได้สักอย่างนะคะเพราะฉะนั้นอาเซียนใหญ่ๆเนี่ย
อืม อืม
อินโดนีเซียมาเลเซียไทยเวียดนามนะกัมพูชาเศรษฐกิจเรื่องการเกษตรเขาก็ยังใหญ่กว่าสิงคโปร์นะคะสิ่งที่สิงคโปร์เตือนเนี่ยเรื่องอาหารเนี่ยเวลาเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาเนี่ยสิงคโปร์ก็ยังต้องซื้อเขาทุกคนเพราะสิงคโปร์ทำอะไรกินเองไม่ได้เลยตอนนี้เนี่ยนะแล้วก็เขาก็มองว่ายังเตือนมาอีกว่าอาเซียนต้องมีการร่วมมือกันเรื่อง
อืม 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 ค่ะ อืม อืม
อาเซียนกริด
อ่ะ อ่า
สายไฟพลังงานของอาเซียน
อืม
แน่นอนนะอาเซียนตอนบนเนี่ยมัน grid ถึงกันหมดแล้ว
อืม
แล้วก็ตอนสมัยนายกเศรษฐานะคะนายกเศรษฐาบอกว่าไม่ให้
อืม
grid ของไทยผ่านไปยังสิงคโปร์เนี่ยสิงคโปร์ก็เลยต้องมาเตือนว่าเราควรจะร่วมมือกันนะเพื่อที่จะไปดูดเอาไฟฟ้าจากลาวส่งไปให้เขาเพราะเขาไม่พอใช้
อืม อืม อืม
ในสิ่งที่อาเซียนเป็นนะคะอาเซียนก็เป็นไปแหละก็เป็นไปอยู่แล้วทุกประเทศก็มีจุดเด่นของแต่ละคนนะแต่ละประเทศ9ประเทศเนี่ยถ้าไม่นับสิงคโปร์เนี่ยเขามีจุดเด่นที่พอจะอยู่ได้
อืม
พี่เชื่อว่าพอจะอยู่ได้ถ้าเกิดภาวะวิกฤตเพราะอย่างน้อยเนี่ยแต่ละประเทศยังมีพื้นที่การเกษตรในเรื่องอาหารเพราะทุกคนก็อยากให้อาเซียนเป็นเป้าหมายทางด้านอาหารถ้าลบกันก็ฉันจะไม่ลบกับเธอแต่ขอให้เธอส่งส่วนแบ่งการผลิตอาหารไปให้ฉันในเวลาวิกฤตโอเคประเทศอาเซียนก็คงทำแบบนั้นแหละแล้วก็เป็นที่ปลอดภัยในเวลามีสมรภูมิรบทั่วโลกนะก็จะมาอยู่กันโดยเฉพาะตอนนี้ก็เมืองไทยเราก็เห็นเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม ใช่ อืม อืม
มีอะไรเทาๆหลายชาติเหลือเกินนะก็อยู่ในประเทศไทยไม่ใช่ชาติเราชาติเดียวนะพี่นุช
ค่ะ
เขาบอกอินโดนีเซียก็มีเทาๆหลายชาติไปอยู่นะ
อืม
ไอ้ที่บอกว่าเป็น digital nomad เนี่ยบางทีไม่อยากได้แล้วนะตอนนี้
อืม ค่ะ อืม
ไปอยู่ถูกแล้วก็สร้างปัญหา อยู่5บาท10บาทกิน5บาท10 บาทนะไม่ได้ทราบไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะ
อืม ไม่ได้สร้างเศรษฐกิจขึ้นมาได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็เห็นใจว่าเขาอยู่ยากในประเทศของเขาโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วหลายคนก็หนีมาจากยุโรปค่าไฟก็ไม่พอจะจ่ายแล้วเนี่ยเขาบอกเงินค่าไฟทั้งปีของคนยุโรปเนี่ย
อืม อืม
เฉพาะแค่ค่าไฟนะ
ค่ะ
เขาเอามาใช้ชีวิตอยู่ในอาเซียนได้เลยทั้งปี ทุกค่าเลย
อืม อืม
ค่าไฟของยุโรปอ่ะมาใช้ทุกค่าเลยในเมืองไทยค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าเดินทางเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศอาเซียนเนี่ยเรารวมกลุ่มกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีความร่วมมือกันในหลายๆหลายๆด้านนะคะแต่ว่าไอ้เรื่องของผลประโยชน์ทางด้านการเงิน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม
ด้านตลาดการเงินการคลังเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดเวลาโลกผันผวนเนี่ยแล้วก็จัดการได้ดีที่สุดเนี่ยก็หนีไม่พ้นละสิงคโปร์เขาเด่นที่สุดนะคะแต่ว่าประเทศอื่นๆก็โดนกันไป
สิงคโปร์ อืมค่ะ อืม
ไม่รู้กี่ระลอกแล้วที่พวกเราโดนกันมานะคะพวกอาเซียนโดนกันมานี่ก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ อืม
สิ่งที่ต้องคิดหนักและสิ่งที่ไม่รู้จะทำได้จริงแค่ไหนนะแต่ว่าพวกเราเนี่ยคนอาเซียนแล้วก็คนไทยเนี่ยเราจะต้องรับมือในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ